ผลมวยวัน จบสะใจ กุหลาบดำ ซ้ายดุน็อก เฟอร์ซาน อวตารบทแต้ม เคนดู ศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสาม กลับมาสร้างความสนุกให้กับแฟนกีฬาต่อสู้แบบถึงใจเช่นเดิมโดยนักสู้ทั้ง ยี่สิบสี่ ชีวิตพร้อมใจกันโชว์ผลงานยอดเยี่ยมเพื่อชิงแต้มชัยมาครองเมื่อวันศุกร์ที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาณสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา คู่เอกของรายการซ้ายอุกกาบาตกุหลาบดำสจเปียกอุทัย ยอดมวยกำปั้นอันตรายวัย ยี่สิบหก ปีจากสุรินทร์สานต่อฟอร์มแรงท้าชนแกร่งเฟอร์ซานชิเชกนักสู้หมัดหนักวัย ยี่สิบแปด ปีจากตุรกีในกติกามวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอหลังจากยืนคุมเชิงจับจังหวะกันได้ไม่นานกุหลาบดำสบโอกาสกดหมัดซ้ายตรงเต็มแรงเข้าที่ใบหน้าส่งเฟอร์ซานร่วงล้มทั้งยืนทำให้กุหลาบดำใช้เวลาเพียงแค่ สองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนาทีของยกแรกปิดเกมน็อกคู่ชกได้แบบเด็ดขาดเดินหน้าเก็บชัยชนะสามไฟติดพร้อมรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทได้เป็นครั้งที่สี่คู่เอกภาคอินเตอร์เคนดูเออร์วิงมวยฟอร์มฮอตวัย ยี่สิบสี่ ปีจากสหรัฐอเมริกาเจ้าของผลงานชนะสองไฟรวดปะทะอวตารพีเคแสนชัยนักสู้ศอกคมวัย สามสิบเอ็ด ปีจากสระบุรีในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทสองยกแรกอวตารบุกสู้ตามแผนโดยเน้นโจมตีจากวงในส่วนเคนดูพยายามใช้ข้อได้เปรียบด้านรูปร่างที่สูงยาวออกอาวุธตอบโต้กลับไม่หยุดยกตัดสินอวตารเร่งเครื่องบูสุดตัวทำให้เคนดูต้องชกด้วยความรัดกุมมากขึ้นเมื่อครบสามยกเป็นฝ่ายอวตารชนะคะแนนเอกฉันท์ฉลองคืนสังเวียนครั้งแรกในรอบปีได้อย่างสวยงามตลอดการแข่งขันสุดเข้มข้นในค่ำคืนนี้ปรากฏว่ามีนักกีฬาสี่รายแสดงฝีมือเข้าตาบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงจึงประกาศมอบโบนัสให้เป็นรางวัลพิเศษเข้ากระเป๋าคนละ สามแสนห้าหมื่น บาทแบบไม่รวมค่าตัวรวมยอดเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสน บาท หนึ่งล้านสี่แสน บาท ได้แก่ลูคัสกานิน เฟสเอราวัน วัชรพลพีเคแสนชัยและกุหลาบดำสจเปียกอุทัยสรุปผลการแข่งขันทุกคู่วันลุมพินี หนึ่งร้อยสาม คู่เอกกุหลาบดำสจเปียกอุทัยชนะน็อกเฟอร์ซานชิเชก ตุรกี นาทีที่ สองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีของยกแรก มวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอคู่รองวัชรพลพีเคแสนชัยชนะน็อกมังกรบูมเด็กเซียนนาทีที่ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบสองนาทีของยกสอง มวยไทย หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอ พันศักดิ์ววันทวีชนะคะแนนไม่เอกฉันท์พลังบุญวอสันใต้ มวยไทย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอ วอลเตอร์กอนซานเวส บราซิล ชนะคะแนนเอกฉันท์ซาเวียกอนซาเลส สเปน มวยไทย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอ เฮิร์น เอ็น เอฟ ลูกสวนชนะคะแนนเอกฉันท์ฟ้าจรัสสอเดชพันธ์ มวยไทย หนึ่งร้อยสิบสาม ปอเสือจันซออิสระโชติชนะคะแนนเอกฉันท์เพชรตาเสือสีโอปอน มวยไทย หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอ อวตารพีเคแสนชัยชนะคะแนนเอกฉันท์เคนดูเออร์วิง สหรัฐอเมริกา มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ฮาคิมบา ฝรั่งเศส โมร็อกโก ชนะน็อกบุลเลอร์สอบุญมีฤทธิ์นาทีที่ สองนาฬิกาสี่สิบ สิบห้า นาทีของยกแรก มวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอ เฟสเอราวันชนะน็อกยังดำจิตเมืองนนท์นาทีที่ หนึ่งนาฬิกาสิบแปด นาทีของยกแรก มวยไทย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอ จีเชงฟีบิโล ฮ่องกง ชนะคะแนนเอกฉันท์ฟูยุกะ ญี่ปุ่น คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวท ลูคัสกานิน อาร์เจนตินา ชนะ ที เค โอ อาริซอน นูนิส บราซิล นาทีที่ ศูนย์นาฬิกาสามสิบ นาทีของยกแรก เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวท เอสซอนมาชาวาน แอฟริกาใต้ โมซัมบิก ชนะ ที เค โอ ฟริตบิอักตัน ฟิลิปปินส์ นาทีที่ ศูนย์นาฬิกาสามสิบห้า นาทีของยกสอง เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวท